วันนี้จะทำไข่ตุ๋นจ้า อันดับแรกเราก็เตรียมไข่กันนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไป เราจะใช้ไข่หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เอาเนี่ย ถ้วยตวงนี้ตวงนะคะ ไข่หนึ่งส่วน ไข่หนึ่งส่วนแล้วก็ น้ำสองส่วนค่ะ ลืมตีไข่ค่ะ ที่จริงเราต้องตีไข่ก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่น้ำ ตียากเลยค่ะทีนี้ ปรุงเครื่องเราก็จะใส่ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็รสดี พริกไทยค่ะ อะไรจ๊ะ อะไรติดแล้ว
ต้นนั้นนั้นที่ป้าที่ป้ากับหนูปลูกช่วยกันแต่มันขึ้นแล้ว
เหรอ ต้นอะไร
ไม่รู้ต้นต้นตรงนั้นอะที่ตากในที่ที่ปลูกในกระถางอะ
อืมเสร็จแล้วก็จะมากรองนะคะ กรองไข่ให้เนื้อเขาจะได้เนียนๆค่ะ ทีนี้เราจะใส่ผักนะคะ ก็จะมีหอมแดง ใส่ต้นหอมลงไป หรือว่าเราจะใส่แครอทใส่พริกซอยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนการนึ่งนะคะ เราก็จะนึ่งด้วยไฟอ่อนเลยนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ ถ้าไม่งั้น ไข่ตุ๋นละอาจจะไม่นุ่มได้นะคะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วไข่ตุ๋นเราจะนุ่มเด้งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นนุ่มๆเด้งๆร้อนๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน